ฝรั่งเขาโกรธไม่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยอ๋อ นี่รู้แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเป็นแฟลชไง
โอ้ย
หนักท้อง
ดื่มน้ำไปเป็นลิตรเมื่อกี้
น่ารักนะ
เหม็นอะไรไหม
ใช่
ไกลไหม
มีมีอาทิตย์ยี่สิบ
อ๋อ
เนี่ย
สองแล้วมีอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด
จะไปเขาเหรอ
จะไป
ยี่แปดวันเสาร์
จะคลอดแล้วฉันก็จะไป
ยี่แปดวันเสาร์ใช่ไหม
ลูกฉันชอบร้อง
เธอตัวเองจะไปอาทิตย์ไหน
ลูกชอบเที่ยวใช่ไหม
จริงอยู่เมืองไทยนี่ไม่อยู่บ้านสักวัน
เอางั้นไม่ไปงานวันเกิดพี่
ลูกไปถ่ายวิวโรงแรมพี่เพชร
ถ้าตัวเองจะไปอาทิตย์ที่
ฮะ
น่ะวิวโรงแรมสวย
ยี่สิบแปด
ก็ ก็เดี๋ยวก่อนใกล้ๆ
ไม่แน่
เมื่อกี้มันยังไกลอยู่
ปกติอยู่แต่ว่าเป็นงานวันเกิดพี่สำลีไงงั้นก็จะไปงานวันเกิด แถวไหนอะพี่ เดี๋ยวพี่ให้เขาส่งมาเดี๋ยวพี่ส่งพี่ส่งนะ
แน่นะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ
ขับรถชั่วโมงนึงอะ
กี่ทุ่มแล้วปูเป้
เพชรงั้นไม่ไปงานวันเกิด
สามแล้วมั้งสามทุ่ม
ฮะ
เป็น
ไม่ได้ยิน
เปลี่ยน เปลี่ยน
ถ้าเธอไม่ไปงานวันเกิดพี่ก็ไม่ไปวัดแล้วพี่ก็จะไปงานใครกับเธอ
อะอะไรนะถาม
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนจุนมันก็เปลี่ยนใจจากไปปฏิบัติธรรม
<laughs> จะไปงานไป
จะไปงาน
เมื่อกี้ตัวเองบอกว่ากี่ทุ่มนะ
น่าจะสามมั้ง
เกินเปล่าตัวเอง
เหมือนหนูดูมันสามทุ่ม
แต่พูดถึงเราก็ฝ่าจะเจอตัวกันก็ห้าโมงนะ
สามทุ่มกว่า อืม
ห้าโมงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่หนาวเกินเกินไปไง
ถ้ายังไม่มืดก็คงไม่
นี่ ทางที่จะเข้าสวนมันก็ เราก็ผ่านโรงแรมนะคะ
ไปนี้ดิ Biergarten
ฮะ
ที่นอยอูมอ่ะ Biergarten
ที่ไหน หมายถึงอะไร จะไปเหรอ ฮะ
คงไม่ไม่ควรไปหรอก
อาโซ่
เดี๋ยวแฟนเป็นห่วงท้องท้องโตแล้วไปไหนดึกๆนะเขาคงเป็นห่วงแหละ
เออ คือวันนี้มันจะก็คือเจอช้าหน่อยแต่ว่า
อืม
อากาศจะดีตอนประมาณวันนี้นะ สิบแปดโมงนะ ก็จะเห็นโรงแรมนะคะ โรงแรมตรงนี้ชื่ออะไรนะปูเป้
ลาโก้
ฮะ
ลาโก้
ลาโก แล้วแล้วโรง
สวยนะคนอยู่ข้างหลัง
แล้วอันนี้คือโรงแรมใหญ่ที่เมืองอุมใช่ไหม
โอ้ไม่ทราบค่ะ
ฮะ
ไม่ทราบค่ะ มันก็มีเคยไปไหม
เสียเสียค่าเข้าไหม
เสียแต่ไม่แพงหนูเคยมาฝึกงานที่นี่ด้วยตั้งค่าเข้าแต่คุ้มตาพี่
เมื่อไร เมื่อไรไปเดีย
คุ้มนะ
วันไหนไปวันจันทร์
หนูไม่ไป
อังคาร
หนูไม่ไป
พุธ พฤหัส
เคยไปแล้วไม่อยากไปมันจะมีอควาริอุมแบบ
นั่ง นั่งรอพี่หน้า
เขาเรียก
สวนสัตว์
เขาเรียกอะไรนะ
ก็ได้
ที่เป็นเดินเข้าไปแล้วจะเป็น
อุโมงค์อะไรเงี้ยเหรอ
น้ำอ่ะปลามีปลามีน้ำอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
เดินใต้อุโมงค์น้ำอ่ะ
แต่พี่เคยได้ยินว่าโรงแรมอะไรนะ มา มาอะไรนะ มารินทินอะไรอะ
โอ้ไม่รู้จักค่ะ
อยู่ตรงไหนนะ อันนี้ก็เป็น
ถามที่
ฮะ
หิ้วของหนักมากเลย
โรงแรมมารินทินอยู่ตรง
เนี่ยเตาย่างนะพี่เพน
โรงโรงแรมมา
ไม่เอาลากลากมาแบบ นาริน
ไม่มี
แต่แต่ดังมากเลยนะ
หนักจริง เป้เนี่ย
โอ้
ดูดูดูตู้เอทีเอ็ม
ซื้อใหม่ไหมเอาเบาๆ
เขาสิ ฮะ สวยงามมากในยามค่ำคืน
คราวหน้าไม่ต้องย่างละคราวหน้าทำกับข้าวมากิน
แต่ย่างมันก็สนุกดีไง มันแบบร้อนๆอะไรเงี้ยมันดีอ่ะ
โอ้ แต่มันจะมีเตาเบาๆอยู่นะพี่ทิพย์
ใช่ ถ้าเราเดินไกลๆอ่ะ ไอแอนมันเห็นมันเลยบอกพี่ยังเหลืออยู่ไหม
อะไร
ตอนย่าง
เหลืออยู่ในท้องเนี่ย
ที่พี่จะพูดเมื่อกี้
ไม่รู้สิ
คิดอยู่ว่าจะบอกว่า นางเอก นางเอกมา <laughs> เป็นคนขับรถมาส่งที่บ้านอีกแล้วค่ำคืนนี้ <laughs> ถึงบ้านแล้วค่ะสองสามหนึ่งสองสาม แต่ละชาละชาละชา
รัชรัชรัช
ลาลาชา
รัชรัชรัช
ชาลาชา ชาลาชาชาลาชา
รัชรัชรัช
ลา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 ชาลา
รั
ลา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 เอ้า
ชตายแล้ว
ช่วย เอ้า
มีแต่ดนตรี
หมดแล้ว
โอเคนี่ไงแต่มันไม่
ตี
ให้มันเกรียมๆมันจะอร่อย
มามันกันตา
วิดีโอหรือว่าอะไรเนี่ย
วิดีโอ
จะได้ทำท่าแบบสวยๆ
อืม
เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อย ลงคอยทั้ง คืน ลืมรอยรัก
โอ้ร้องแม่นใช่ไหม่
พี สรักฟังรักให้สามชื
ให้หนูร้อ่งด้วยไหม
น เจ้าแปรไป หัวใจมันถูกคืนแทบลมทั้งคื
ฟังเย็
น
น
สะอื้นอกตม
ลม
อยากไปไปหา เหมือนป่าชวดชม วิมานผีรม ลืมสัญญาเมื่อสา ยัน แต่ละเธอ
แต่ละเจ้าแต่เจ้าแต่ละ
ยาวไปปะ